สวัสดีครับ โซเซครับ โซเซมาแล้วครับ ก็วันนี้จะมาคุย จะพาคุยเรื่อง ไอ้อะไรวะ สิ่งที่มองไม่เห็น แต่จิตใต้สำนึกแล้ว จากจิตใต้สำนึกของเราของผมแล้วผมคิดว่ามันมี เชื่อลึกๆว่ามันมี แต่ว่ามันมองไม่เห็นเนี่ยว่า คลิกใน Google ดูมันจะขึ้นว่า ขึ้นมาตุ๊ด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 ผมจะคลิกไปผีนะ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องผี ผี ผมพูดไปเนี่ยมันไม่มีสคริปต์นะครับ เพราะว่า มันเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วเลย มันก็เลยต้อง พูดไปตามเลยครับ มันไม่ต้องใช้อะไร ผีถ้าถามผมว่าผีมีกี่ชนิด ผมตอบทันทีเลย ผมไม่รู้ ใครไปรู้ล่ะผีมีกี่ชนิดเขาแยกแยะอะไรกันมั่ง แต่ถ้า ถามว่า เคยเจอผีไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังผมเคยเจอไหม ฟังเรื่องเล่าจาก คนแถวบ้านน่ะบ้านผมสุรินทร์เนาะสุรินทร์แต่ก่อนเป็นป่า มีแต่ป่าเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเมื่อ40 ปี50 ปีที่แล้ว50 ปีมันไม่ทันหรอก40 ปีอะผมทันอยู่ มันมีแต่ป่า ทางก็เป็นทาง เข้าป่ารู้ๆทางเข้าป่าเป็นไง สัญจรไปมาก็มีแต่ เดินเอาอะเดินเอา ผีเยอะไหมเพย คนเฒ่าคนแก่เขาจะเล่าให้ฟังเขาเจอตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เราก็ฟังหูไว้หู ฟังไม่ใช่ไว้หูหรอกกลัวเลยแหละ ก็เอะอะเขาจะอ้างเอาผีมาอ้าง เดี๋ยวให้ผีหลอกเดี๋ยวให้ผีสารพัดจะผี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาติพันธุ์ผมคือส่วยคนส่วยนี่ นับถือผีนับถือผีบรรพบุรุษ เจ็บไข้ได้ป่วย ไปไหนครับ ถ้าเราต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมแต่บ้านผมไม่ใช่ บ้านผมไม่ใช่ครับ <laughs> ถ้า แม่ มัน ทะเลถลายไปเลย บ้านผมคือไปหา คนทรง คนนี้ปวดท้องปวดจะเป็นจะตายเลยปวดบิดไปบิดมา ญาติพี่น้องทำไงวะ วิ่งไปเอาข้าวสารมา เอาข้าวสารมาไอ้จานหนึ่งเงิน2 บาท ดอกไม้ สามยอดวิ่งตุ๊ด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 ไปนู่นไปหาหมอทรงร่างทรงไปทรงดูว่าทำไมลูกถึงปวดท้องญาติพี่น้องปวดท้องไป ร่างทรงก็ จัดการเลยครับเอาข้าวสารมาตับ วิธีเขาเนาะเอาข้าวสารมาปุ๊บเอามีดมาด้ามหนึ่งมาปักจึ๊ก มีดใหญ่ๆอะไรมีดอะไรก็ได้ที่เขาหยิบได้เขาจะมาปักบนข้าวสารแล้วก็อะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วเขาจะบอกว่า ผีอันที่ตายไปคนนั้นคนนี้เขาอยากกินนู่นอยากกินนี่ ก็กลับไปกลับไปวิ่งไปกลับไปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปหาญาติเขาเขาบอกว่าผีนั่นผีนี่จะกิน ถ้ามันจะกินจริงมึงต้องหายนะนะพอสักพักหนึ่งหายเฉยเลยพี่น้อง <laughs> นี่เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ใช่ผมพูดแล้ว ช่องผมมันพูดแต่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงเลยและอีกอย่างหนึ่ง ทำไมผมถึงกล้าพูดเพราะว่าแม่ผมเขาก็เป็น เขาเรียกร่างทรงหรือหมอดูอะไร ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ จะว่าร่างทรงก็ไม่ใช่เพราะว่าแกก็ปกติธรรมดาปกตินี่แต่เวลาเขามาดูหมอดูดีกว่าเนาะ มาปุ๊บเขาก็ยกมือ ให้2 บาทเงิน2 บาทแม่ว่าจะเก็บเงินค่าครูไว้2 บาทแล้วเขาก็ ถามว่าเป็นไรมาอะไรก็เนี่ยผมก็นั่งมองนะไม่ใช่ไม่นั่งมองแต่ผมไม่เคยถ่ายคลิปเดี๋ยวถ้าผมกลับบ้านไปคราวนี้ผมจะถ่ายคลิปให้ดูว่าเขาทำยังไง ก่อนแม่เขาก็ ทำพิธีเขาเสร็จเขาก็จะบอกว่าอย่างงี้งี้งี้เดี๋ยวก็กลับไป เขาก็ไปบอกทางนู้นทางนู้นก็บอกเดี๋ยวจะให้กินเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้กินแต่เช้าเลยไงเดี๋ยวจะเส้นไปให้แต่เช้าเลยนะหาย หาย มันก็แปลกนะ หายจริงๆด้วยไม่ใช่หายเล่นๆใครเป็นอะไรก็วิ่งมา บางคนไอ้ ของหาย โอ้ยยายนั้นมาจากไอ้น้องผู้หญิงนั้นมาจากไหนนู่นมาจากไกลๆเลยมาจากคนละอำเภอกับบ้านกับแม่ผมตัวเดียวแม่ผมอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆรู้จักได้ไงวะผมก็ยังงงวะ แม่ก็บอกมาหลายเที่ยวแล้วไอ้นะไอ้น้องคนนี้ไม่รู้มันรู้จักมันยังไงวะ มารถยนต์หายรถยนต์หายก็มาถามว่ารถอยู่ไหนอยู่ไหน แม่เขาก็บอกว่าเห็นแต่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ก็ไปหาก็หาเจอไม่ใช่หาหรอกผัวเขาขโมยไปไว้ตรงไหนตรงไหนเขาก็ไปหาเจอ แต่น้องคนนี้เขามาทีนึงเขา ค่าครู2 บาทแล้วเขาก็จะให้ทิปแม่ผม100ตลอดเนี่ยแล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆอะไรหายอะไรที่เขาคิดไม่ออกเขาก็จะมาเขาก็งงเหมือนกัน เนี่ยบ้านผมก็นับถือผี แล้ว เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย จะเป็นจะตายแบบไปโรงพยาบาลเขาไม่รับแล้วเขาไล่กลับมาตายบ้านเนี่ย ก็ไปดูหมอว่าเป็นอะไรหรือเป็นงี้งี้อ้าวเขาบอกว่าอยากเล่นผีฟ้าบ้านผมก็เรียกผีฟ้าเนาะผีฟ้าเขาอยากเล่นผีฟ้านี่มึงไม่เล่นให้เขามากี่ปีแล้วก็ว่ากันไป ทีนี้พอเราว่ารับปากว่าจะเล่นให้ พี่น้องเชื่อไหมครับพรุ่งนี้เช้านั่งสบายเลยครับ พอรับปากว่าพรุ่งนี้จะเล่นให้ พูดไปมันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเนาะ มันจะเหมือนว่าโม้อะแต่ว่า มันก็เรื่องจริงนะเพราะที่บ้านมันเป็นอย่างนี้ ทุกวันยังนับถือไหม ทุกวันก็ยังนับถือผีอยู่ครับ นับถือผีผีบรรพบุรุษไปเนี่ย มันเป็นความเชื่อเนาะความเชื่อของชาวสวยอะ สวย ถ้าว่าพี่น้องสวยคนสวยไหนยังไม่รู้ว่าตัวเองนับถืออะไรอะฟังผม บอกชาวบ้านเลยว่าบรรพบุรุษเรานับถือผี ผีบรรพบุรุษเนี่ย เอาเดี๋ยวพูดเรื่องผีถลายไปแน่ ผมจะพูดถึงเรื่องผี ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาไปเจอผีตรงนั้นผีตรงนี้ผีลักษณะลักษณะนี้ อันนี้ป้าผมก็เล่าให้ฟังว่า อันนี้เรื่องเล่านะไม่ใช่เรื่องผมนะเรื่องผมเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องป้า <laughs> พูดเรื่องป้าก่อน ป้าเขาเล่าว่า กลางคืนเนี่ยเขาก็ไปไต่เขียดนะเนาะไปส่องเขียดไม่ใช่ไปคนเดียวนะเขาชวนเพื่อนบ้านไปหลายๆคนเนี่ย 4-5 คนน่ะต่างคนต่างก็ไปแยกพอออกจากหมู่บ้านเสร็จออกทุ่งก็ แยกกันไปทุกคนก็จะมีแสงไฟมุ่ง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  ทีนี้ป้าผมเนี่ยเขาก็พาหลานไป 2-3 คนนี่แหละ เขาไม่กล้าไปคนเดียว หลานก็ถือข้องเนาะบ้านนอกถือข้องแกก็ส่องเขียดวิ่งตะคุบเขียดอะไรตามเรื่องตำรา ไปพอสักพักหนึ่งประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแหละ ทีนี้ก็มองไปหาแสงไฟเพื่อพวกก็อยู่ไกลๆก็มีแสงไฟอันหนึ่ง ลอยเดินมาหาแกประมาณว่าเดินมาหาแกขนลุกเลย เดินมาหาแกแกก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวก่อนขนลุก แกก็บอกว่าใครจะคงได้เยอะคงจะชวนกลับบ้านนั่นแหละแกก็บอกว่า พอสักพักมาใกล้ๆเนี่ย พอแกเห็นแค่นั้นแหละ แกบอกว่า ทิ้งข้องเลยแล้วก็พาหลานวิ่งเลย โอ้ดูคนผมลุกว่ะ ผมไม่อยากคุยเรื่องผีหรอกขนลุก ทีนี้ แกแงะขึ้นไปดูอ่ะแกบอกว่าเห็นแต่หัวกับไส้ลอยมา บอกแกกับหลานวิ่งกลับบ้านเลยวิ่ง ทิ้งพวกก <laughs> ลับบ้านเลย100 เมตรกลับบ้านเลยก็บอกพาหลานได้ก็วิ่งเลยมัน เช้ามานู่นมาเอาข้อง ก็มันได้ข้องเปล่าๆไอ้เขียดหายหมดเขาบอกมันคงเกลียดกินเขียดหมดแล้วมั้งโอ้ยข้องมันล้มขนาดนั้นแบบเขียดมันก็ไม่อยู่เขียดก็หนีปอบเหมือนกันเหรอวะ นั่นแหละมันเรื่องเล่าของป้าผม คนนั้นก็เล่าเรื่องนี้คนนี้ก็เล่าเรื่องนั้น อันนี้เรื่องเพื่อนผม ไอ้ผมก็เล่าเพื่อนเรื่องเพื่อนอีกทีนึงแล้วผมจะเข้าเรื่องผมเลย เพื่อนผมคนเนี้ยตั้งแต่เล็กแล้วนะมันก็ไม่เคยกลัวผีไม่เคยกลัวส้นตีนอะไรสักอย่างเลยฮะนี่ ไปไหนก็จะไปคนเดียวไปใส่เบ็ดผมไปเป็นคู่มันก็ไปมันคนเดียวมันไม่เอาใครมันแต่ว่าไปด้วยกันเป็นกลุ่มแต่เวลาแยกไปมันก็แยกไปคนเดียวมันไม่กลัวผมนี่กลัวยอมรับว่ากลัว กลัวตั้งแต่เด็กเลยกลัว ทีนี้ มันคงจำจนตายแล้วเรื่องเนี้ย ไปดูหมอลำที่บ้านอื่นผู้ผมก็จะไปเป็นกลุ่มเนี่ยไม่ชอบไปกับผู้ใหญ่ ไปเป็นกลุ่มไป เป็นกลุ่มเลยนะ แล้วทีนี้ เด็กๆเนาะเด็กๆภาษาเด็กไปนั่งดูหนังอะนั่งดูใครอยากนอนใครง่วงก็นอนนอนนอนก็นอนกับพื้นนั่นแหละไม่มีอะไรไปปูหรอกสมัยแต่ก่อนเด็กๆผมไม่ได้สนใจเรื่อง อนามัยอะไรมากมายหรอกใครง่วงก็นอนนอนนอน ทีนี้ไอ้คนไม่ง่วงก็นั่งดูไป ไอ้คนง่วงก็นอน ทีนี้ไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันเสือกไม่นอนตรงนั้นมันเสือกไปนอนบนศาลานู่นศาลาวัดนู่น ทีนี้พวกผมพอหนังจบพวกผมก็หนังมันจบประมาณตี 4อะไรวะเนี้ยก็เลิก พวกผมก็กลับบ้านก็นึกว่ามันกลับบ้านไปแล้ว ก็พากันกลับบ้านไป ทีเนี้ยก่อนจะถึงเข้าหมู่บ้านผมมันจะเป็นป่าป่านั้นจะเป็นป่าแบบ ไม่มีใครอยากเข้าจะมีทางเดินทะลุจากหมู่บ้านไปหมู่บ้านนู้นอ่ะทะลุป่าเนี่ยมันจะเป็นขนลุกเลยจะเป็นแค่ทางเดินอ่ะทางเดินเล็กๆรถเลี้ยวไปรถเลี้ยวมา แล้วทีนี้ข้างจอมปลวกข้างนั้นก็เป็นป่าก็จะเป็นจอมปลวกเยอะๆทีนี้เขาจะเอา กระดูกไอ้คนตายอ่ะก็ไปฝังแล้วก็จะปักเสาไว้คนนี้ใครใครแต่ก่อนมันไม่มีเจดีย์มันไม่มีหรอกเจดีย์ไม่มีหรอก บางคนก็จะใส่ ขวดโหลไปฝังไว้ตรงนี้พี่น้องเขานั่น แต่มันเหมือนกับป่าช้าไกลๆแหละ ทีนี้พวกผมก็กลับไปแล้ว มันก็อยู่คนเดียว อาการที่ว่ามันไม่กลัวอะไรนี่แหละมันมาเล่าให้ฟังผมตอนหลังว่ามันก็ลุกมาไม่มีใครละ มืดละมันก็เลยเดินกลับมาคนเดียวเดินจากหมู่บ้านนู้นมาหมู่บ้านเราเนี่ยเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ โอ้ขนผมลุกเลย มันบอกว่า มันไม่เคยกลัวเลยทำไมมันต้องหยุดมันวะ โอ้ยพี่น้องขนผมลุกเลย ทีนี้ มันหยุดเสร็จปุ๊บมันบอกว่ามันวิ่งเลย โอ้ดูดิขนลุก มันวิ่งจากฝั่งเนี้ยไปฝั่งนู้นอ่ะ วิ่งวิ่งสุดชีวิตมันเลยวิ่งไป เพราะว่าพอเลยจากป่านี้ไปปุ๊บ อีก50 เมตรประมาณ 50-60 เมตรก็ถึงบ้านมันแล้ว มันขึ้นบ้านพี่น้องเชื่อไหมครับว่า เพื่อนคนนี้ผมอะตั้งแต่วันนั้น ออกโรงเรียนเลยครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย 3-4 เดือนผมก็ว่ามันไปไหนไปไหน มันป่วยอยู่ในบ้าน มันป่วยอยู่ในบ้านเลยครับมันไม่สบายเลยมัน ผมก็บอกไม่ถูกเป็นอะไร มันบอกว่า มันกลัวมากเลยตั้งแต่นั้นมามันกลัวมันก็กลัวแป๊บเดียวแหละพอมันหายมันก็นิสัยเดิมก็บอกว่ามันเป็นดวงคนดวงแข็งไม่กลัวอะไรไม่กลัวอะไรมึงไปจับไข้หัวโกนได้ไงวะทั้ง 3-4 เดือน <laughs> ในใจอยู่ <laughs> ไม่ได้ไปเรียนเลยครับแต่นั้นมันก็ออกโรงเรียนเลยตอนนั้นมันอยู่ป.4 หรือป.3 ป.4 เนี่ย จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วเนาะ ก็เพื่อนคนนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ออกเรียนเลย มันเจอบ่อยไอ้นี่มันเจอเดี๋ยวก็เจอตรงนู้นเจอนี่แต่ก็มาเล่าให้ผมฟังผมก็ไม่ได้ไปเจอกับมันเนาะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะว่าเรื่องเพื่อนเรื่องเล่าเฉยๆนะเนี่ยไม่ใช่เรื่องของผม เรื่องผมเลยเดี๋ยวผมจะเรื่องผมเจอยังไงรู้ไหม ตอนนั้นผมทำงานโรงงานอยู่ ทำที่ไม่เอ่ยบริษัทเขาดีกว่าเดี๋ยว เขามาดูคลิปผมแล้วเขาลาออกหมดเลยงานเข้าผมอีก โดนเขาฟ้องร้องอีกไม่มีตังค์ตังค์จะกินข้าวยังไม่มีอยู่ ประมาณ ลายผม โรงผมเนี่ย ความยาวก็ประมาณ400 เมตรได้มั้งจากข้างหน้ามาข้างหลังเนี่ยข้างหน้าเนี่ยสองแผนก สองแผนกเขาจะเปิดกะกลางคืนแต่แผนกผมข้างหลังเนี่ยเขาจะไม่เปิดกะกลางคืนแต่ว่าผมต้องเข้ากะเพราะอะไรวะมาเฝ้าเครื่อง เครื่องเขาจะรันเครื่องไว้ตลอดเราก็มานั่งดูเครื่องมันเป็นไง เขาจะอยู่ข้างหลังคนเดียวนู่นเดียวๆเลยวังเวงวิเวกวังเวงอยู่ข้างหลังคนเดียวนู่น ช่วงนั้นช่วงพักเบรกช่วงพักเบรกเขาก็ไปกินข้าวไปกินปลาเขาเนี่ยแหละ ไปกินข้าวโรงอาหารไปเตะบอลแล้วเสร็จกลับมานี่คะเนี่ยกลับมาในชาวบ้านเขาทำงานเนี่ย ผมนี่กำลัง ถอดเสื้ออยู่เสื้อก็ไม่ได้ใส่หรอกเพราะว่าเพิ่งเตะบอลมาเหงื่อแตก ก็นั่งเล่นเกมตอนนั้นคุกกี้รันมันดังมากเลยคุกกี้รันหน้าตางนี่ก็เล่นคุกกี้รันเป็นเหมือนกันนะครับนั่งเล่นคุกกี้รัน แต่ ผมนั่งหันหลังเข้ากำแพงเนาะหันหลังเข้ากำแพงอย่างเงี้ยหันหลัง ข้างหลังเนี่ยมันก็เดินได้ข้างหลังเข้ากำแพงแล้วผมก็หันหน้าไปทางนี้นั่งเล่นคุกกี้รันอยู่ แต่สัมผัสหนึ่งผมรู้ว่าใครเดินมาข้างหลังผมว่า เฮ้ยใครเดินมาข้างหลังกูวะ คิดในใจอยู่นะก็หันไปพอหันไปปุ๊บ พี่น้องครับ ผมไม่เคยเจอลมอะไรที่มันเย็นขนาดนี้มาก่อน มันพุ่งผ่านผมมาฟืบมันเย็นเลยเยี่ยม มันยืนอยู่ตรงนี้ปึ๊บ พอผมหันหลังมาหันหน้ามาทางนี้ปุ๊บ มันยืนอยู่ตรงนี้แล้ววะ ไอ้ชิบหาย ผมตะลึงอ่ะ เป็นคนตัวใหญ่ๆใส่เสื้อดำๆมายืนอยู่ข้างๆผมเนี่ย ผมขนลุกเลยพอยืนเสร็จปุ๊บ พอผมนึกผมตะลึงอยู่อ่ะอาการใครเคยตะลึงมั้งอะ กับแบบแขกรับเชิญที่เราไม่ได้เชิญมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เข้ามาทำไม มายืนอยู่ตึ๊ก พอสักพักพอผมหายตะลึงเขาหายไปแล้ว เขาหายไปเฉยๆเนี่ย ชิบหายเลยกู นู่นเป้าหมายผมพวกอยู่ข้างหน้านู่นน่ะผมจะต้องวิ่งไปเร็วที่สุด พอผมก้าวเท้าจะวิ่งนะ พอผมก้าวเท้าจะวิ่งไปเนี่ย จิตอีกจิตหนึ่งมาละ จิตหนึ่งมันคิดมาเอาแล้วกูถ้าเกิดเขาถามกูวิ่ง มาทำไมเนี่ยกูจะตอบเขาว่าไงวะ ตอบ ฉะนั้นผมก็ไม่วิ่งพอผมคิดว่างั้นผมก็ไม่วิ่งผมก็เดินถ้าก็ไม่ตอบเขาว่ามึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูวิ่งหนีผีมาอย่างเงี้ยโอ้โหเขาหัวเราะเยาะผมตายเลยเขารู้ว่าผมไม่กลัวผี ผมก็เลยทำเป็นฟอร์มเดินไปเดิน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 ไปหาเขา ไอ้ผีนี้ก็คิดอยู่ว่าผีมันเดินตามกูมาเปล่าวะก็ไม่เดินก็จะไม่หันหลังไปข้างหลังเลยถ้ามันเดินไปข้างหน้าเดินแบบ เดินไปถึงปุ๊บ ประโยคแรกที่ไอ้น้องๆอยู่หน้าข้างหน้าน่ะมันถามอะไรรู้ไหม บอกพี่ กินนี้พี่อยู่กับใครเนาะ ไอ้ชิบหายวะเฮ้ยมึงพูดจริงวะจริงเนี่ยพวกผมกำลังสงสัยว่าพี่อะอยู่กับใคร แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันมาอยู่กับผมตั้งนานแล้วนะเนี่ยผมก็เลยว่าเออเนี่ยกูจะมาคุยกับมึงเรื่องนี้แหละ กูเพิ่งเจอกันมาเนี่ยทีเนี้ยกูเพิ่งเจอเขามา ก็เล่าให้ฟังว่าเจอเงี้ย ว่าแล้วพี่จะทำไงเนี่ยเดี๋ยวกูไปดูห้องช่างก่อนจะไปอยู่ห้องช่างวะไม่กล้าอยู่คนเดียวว่ะผมก็เดินไปหาห้องช่าง เดินไปที่ห้องช่างช่างบอกว่าพี่ ทีนี้พี่อยู่กับใครอ่ะเอาไอ้ชิบหายไอ้พวกนี้ก็เสือกเห็นอีกผมว่าเอ้า บอกที่เนี่ยพี่ก็เพิ่งเดินมาเนี่ย ก็เนี่ยกำลังจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยว่าพี่เจออะไรมาเนี่ย ว่าผมก็เล่าให้ฟังว่าทีนี้ผมก็ไม่กล้าเข้ามาอยู่ที่เดิมผมแล้วว่าทำยังไงวะ โมโหก็โมโหนะโมโหที่ว่าอยู่ด้วยกันตั้งนานไม่น่าจะมาทำกันอย่างนี้นะ ผมคิดอยู่เสมอว่า มันมีอ่ะเข้าใจไหมความเชื่อผมคิดว่ามันมีอ่ะ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะ ให้โอกาสผมได้เจอเขาแบบผมไม่อยากได้โอกาสนี้ผมไม่อยากได้ ไม่ปรึกษาเลยผมอยากเจอเขาผมอยากเจอ พอ โอ้ผมตั้งสติตั้งนานนะครับพี่น้องนั่งตั้งสติก็ตั้งสติอยู่ก็นั่งอยู่ที่สว่างสว่าง ทำยังไงเนาะกูจะกล้าเข้าไปอยู่ในไลน์นั้นทำยังไงเนาะกูจะกล้าเข้าไปอยู่ตรงนั้นวะทำยังไงเพราะว่างานเราอยู่ตรงนั้นเราต้องไปดูแลเครื่องอยู่ตรงนั้น พอคิดคิดไปคิดมา ก็กลัวมันไปเอาแค่นั้นแหละวะ ตัดสินใจเลย ตัดสินใจมานั่งอยู่ที่เดิมเลยเล่นคุกกี้รันเฉยทำแบบ ไม่สนใจอ่ะแต่ใจจริงๆจะอย่ามานะอย่ามานะ ทำกันเล่นคุกกี้รันไปก็ตั้งแต่นั้นมาก็ เช้ามาก็โทรไปบอกแม่แม่บอกว่า ได้ด่าเขาป่ะอุ้ยแม่ผมเกือบด่าว่ะบอกเอออย่าไปด่าเขานะ เขาอาจจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลก็ได้นะ ทำไมเขามาแป๊บเดียวแล้วแม่วะ ว่าเขาอาจจะมีพลังแค่นั้นวะ แม่ก็บอกว่าอาจจะมีพลังแค่นั้นวะผมก็นึกในใจโอ้หาเอ้ยวันหลังจะมาหากูชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะค่อยมาไม่ใช่มาถึงปุ๊บแบตหมดไงโอ้โหคนอยู่เดียวจะตาย ใช่ไหมถ้าใครเจออย่างผมเนี่ยลองดิโอ้โหใจผมนี่อยากจะวิ่งไปเจอปุ๊บผมอยากจะวิ่งไปเลยนะถ้าผมไม่คิดว่าผมอายนะ แต่ถ้าผมเจอพวกนั้นถามว่าเป็นไรว่าวิ่งมางานเข้าไอ้อายเขา นี่ครับเจอจริงๆในเรื่องนี้ที่ว่าที่คุยให้ฟังแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าผมจะคุยแต่เรื่องที่ผมไปสัมผัสมา ถ้าผม ไม่ได้สัมผัสผมจะไม่คุยให้ฟังหรอกเพราะผมไม่ชอบ รู้ไม่จริงผมจะไม่คุยผมจะคุยเฉพาะเรื่องที่ผมรู้เรื่องที่ผมไม่รู้ ผมไม่คุย ครับคลิปนี้ ก็คิดว่า สมควรแก่เวลาที่ผมจะต้อง จากไปแล้ว ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มี FC เพิ่มขึ้น ตอนนี้ได้ 20 คนแล้วครับได้ 20 แล้วได้ 20 แล้ว ช่วยผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องต่อไปให้ฟังอีก โอ้ยผมมีเรื่องพูดเยอะแยะ ผมไม่ได้ออกไปทำคลิปข้างนอกนะครับ ผมจะเล่าแต่เรื่องที่ผมประสบมา ประสบ ที่ว่าไอ้เจอมาแล้ว สิ่งไหนที่ควรเล่าไม่ควรเล่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่สำหรับวันนี้ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ